มีแต่ว่าเราบ่ได้นอน
อ่ามันซื่อกันเราก็ถ่ายเด้อ
นอนแต่หัวค่ำ
นี่ข้อยไลฟ์สดมาไลฟ์สดนำข้อยแหน่
คือว่าหามไทย
ข้อยไลฟ์สด ไลฟ์สด YouTube ข้อยสิเป็นยูทูบเบอร์ บ่ทันผ่านเกณฑ์กำลังได้ ร้อยกว่าชั่วโมง สี่พันชั่วโมงก่อนจะสิผ่าน
มาร้อยกว่าชั่วโมง
กำลังได้ร้อยห้าสิบสามชั่วโมง
ชั่วโมงสี่พันชั่วโมงบ่ผ่าน
สี่พันชั่วโมงกับหนึ่งพันผู้ติดตาม
คือผัวผัว คือผัวตัวเองชนะบ่
ค่ะ
พันได้
บ่ บ่แล้วล่ะ
งอเลยบ่
บ่ บ่ได้ง่ายดอก ปีหนึ่ง ปีหนึ่ง
ปีนั้นมันแห้ง
ปีหนึ่งก็
เจ็ดหมื่น
ฮอดปีพู้นแหละ
ลูกลูกไผ่ไอ้ย่างผู้ดีไปชุดนั้นผู้ดีหกสิบล้าน
เดือนหนึ่งบ่
แค่เด็ก
คันเราหมั่นลงคลิปมันแฮ่งได้หลาย
มันขายเครื่องดี
ปีนั้นเด้ไอ้บุญเด้
มันงามได้นะ มันก็งามงาม
บุญน่ะ
มันก็ติดต่อดีด้วยมันก็งามนะฮะ โท
ค่ะ สีบ่
โทษว่า ขี่รถ ขี่รถ ถีบลมผู้ที่ว่าบ้านเมืองซีรถสัมเบิดตู อืม มันนั่นเด้ อีสังมันอันนี้หลาย
ปุ่น
สีบ่
ไม่ใหญ่
เรื่องปุ่น
หิมะมันตกหลาย
อีแม่ ป้านี่เขาเพิ่นบ่ปุ่นนะ ผู้ดีเพื่อนเป็นหยัง
น้ำมี
อืม
ผมมึงเสือไปเด้อ
สีก็เอามานำเลย
มึงแม่ใหญ่นี่บ่
แม่น
อีแม่น่ะปุ่นน่ะเพื่อนอยู่เสมอ
นี่
มันเปื้อนลูกมันสินอนเดี๋ยวหยังเดียว
ตายตาย ไปที่ไหน
มันอยากนอนก็ให้นอนก็อย่ามันเป็นเดมอนยากนอนยาม
ใจดีมันท่านได้ บ่จังหวะภาษีบ่ได้โทรถามเขาแล้วบ่
ถามถามแชตแชตมาถามบ่ได้โทร
ถามบ่
ข้อยบ่ว่างรับโทรศัพท์
แกถามอยู่
วานนั้นก็ถาม
ว่าเนาะ
อืม คืนนี้เลาก็แชตมาข้อยนอนก่อน
เออเมื่อคืนนี่ก็แซดมาอยู่
แม่ก็ส่งรูปบักจับให้เลาเบิ่ง
ยามันตั้งเทื่อหั่น ตั้งเทื่อหั่น สิบเอ็ดโมงปลายยังแซดมาอยู่พวนนอนบ้าน
เขาเลาก็ยังเป็น อือ
อืม
เลายังเป็นหัวค่ำบ่ลูก
จนว่าเขาจะ อืม แซดก็ย้อนถามเรื่องแม่ โอ้ยบ่แซดก็ อืมบ่แซดก็ย้อนถามเรื่องแม่ แม่แล้วเป็นจังไดอยู่ว่าเพิ่นยังปวดต้นปวดโตเพิ่นจังได๋ของช่วงนั้นก็ลูกมันล้มๆแต่กับลูกมันนั่นแหละมันบ่สำบาย จึงบ่ไปเฮ็ดเวียกเพิ่นว่าเฮ็ดเวียกน้อยเดียว
อีสุกี้เย็ดย่าแม่มึงอีแม่มึง
อืม อืม
นะหาดูแล้ว
เราว่าละ
คือกันนะ
กิน
บางว่านี่
โอ้ยปวด
ปาดมงเปลือกมงโม่แหละมันก็มาใส่หัวพอมันว่าโอ้บ่จูน
เรา
มันเอาใส่หมวกใส่หมวกมันว่า
สมพัก หลัก
ดูเมื่อกี้ ใส่หมวกมันว่าเปลือกโม่นะมันมา
มันใหญ่เลยเนาะยังมันจากเขียบ
ใช่จ้ะ
ซ้ำบักนดแล้วนะ ซ้ำบักอนด
นกจะได้มันในลูก
ปีกว่า
สี่
หาปีเลยฮอเรียกเจ็ดกว่าหกเด้อ
อืม
ซ้ำนี่ก็เป็นมันขี่รถไถสะบัดทะ
เกินแล้วหั่นนะ
ฮะ บ่ได้กินได้ของเรา เออสิแม่น
เรามักลักกินไอ้ซื้อกินย่ามเลยบุญทวีแล้วมาขาย
เราว่าเราบ่อยากเขา มันเป็นเราบ่อยาก อืมเขาซื้อของเขาเสื่องเมีย เขาไปโซะถุง
คอยสอกไปเลยอยู่ต้น
โซะพี่ผู้ดีดาเกิดบ่
เจ้าซื้ออีหยัง
ลักซื้อของกินแนวสมผักกาดสมผัก
พวกคนไปสอบมานั่นผู้ดีดาเป็นยังไง แล้วเขาบอกให้ความสองความยังด่า
เขาก็มาขายไก่เดือนเออเข้ายางเห็นมาขายลักเสืองกินดีแล้ว
ว่าเนี้ย ว่านี่ซื้อออมหอยกินที่ขี้เดีย
อืม
ขี้เดียของอ่ะ
อืมอันนี้ไม่
เอากินออมหอย
เดี๋ยวอยู่
มันว่าบ่ฟังขวมในสุมผักกาดแล้วก็ลักเสืองฮะ
ก็เห็นหนัง
อืม
ออมหอยก็ซื้อกินกินเลยขี้เดีย
หวยนี่มันผิดไปหวยก็ผิดไปกับไปนี่
นี่แต่ว่าบ่กินได้เลยขี้เดียก็
ลืมนะผมออก ไปถือน้ำบ่ไปใส่จะก็ถือบ่ดี
อืมข้อยกินหน่อไม้บ่นั้น
นะหรือว่าแม่จะให้ถือ
ขี้เดีย
ข้อยกิน
แม่บอก
หน่อไม้กินหอย
ขี้เดียแล้วก็ว่าเราบ่ได้ขี้เดียเทื่อแต่ผู้ใดอยู่
อืมข้อยกินข้อยกินปลาหมึกข้อยยังบ่ได้เป็นอิหยังมากินหอยกับหน่อไม้เป็น
อยู่กับข่อยสองคน เฮ้ย น่ากลัวมึงเลยว่าจะไปขี่ได้เลยกูได้
เราตัวเราหาเรา
แล้วขี้เดีย
ลักกินเราลักซื้อกินเพื่อน
ของลูกของร้านก็หนีเบิดเนาะ มันก็ได้สนองขี้เดียไม่ได้ขี้เดียดอกอีห่ากลัวมันไปหาได้อยู่ ปล่อยไว้ข่อยคงอยู่แต่กับข่อยสองคน
แต่ว่ายังกิน
หมู่จังได๋ผู้ใดสิ
ยัง มักสุกมักเสียวก็บ่ได้
บ่ได้กิน
กินแล้วว่าบ่นี่นี่ นี่บ่ออก
เออ อิหยัง
อืมมันเก่งเห็นเขาว่าลูกกินยากน้อยแล้วมันก็ไปนุ่งให้
อืมก็ได้เขาว่า สีก็ทำจะได้ติก็ได้ว่ามันอิหยังสาบ่ได้บ่เบิ่งได้ มนแผนมาขี่เต็ม
หามันคือนี่ก็เหม็นแต่ก็ว่ามันของเขาไปของน้ำมันหกโงกเนาะตัวเองเจ็บท้องแห้งหาซะมันเหม็นแต่ท้องแห้งมันขี้สิว่า
เฮ็ดผสมเพิ่น
เฮียน้ำตาสูงท่าถูก
เฮียเป็นเบิดต้องกินออกมา
ตามภาษาผู้เฒ่ายังอยู่ได้นี่มิว
กินกินร้ายเลยเบาหวาน
ก็ออกมามันสิปนกัน
สิไปกินไม่ได้หรือว่าเขาเบิดมือก็บ่กินแต่คือออมหอยกินบ่กิน คือตัวโมกินเขามันสิอยากบ่นี่ บ่ได้เฮ็ดให้กินบ่กิน
เป็นหมูเป็นหยังอ๋ออ๋อหยัง
เฮ็ดให้กินแน่อ๋อหมูบัดเฮ็ดให้บ้านบ่กิน ไปซื้อสมูก็กิน
มันจะผมอยู่ในวีนั่นนะ
แต่แม่นดี
จะวีแต่จะคือบ่
กินตุ่มจำ
จะคือบ่บีออก
มัน แซ่บเลย
สบายดีเด้อทุกคน
เป็นไปจับ อันนี้ก็อยากให้มันคิ้วหลาย
สบายดีสิบเอ็ดล้านดวงตาเนาะ
เห็นติ๊กต็อกจะได้ฮะ
หืม
เห็นติ๊กต็อกจะ
เด้เบิ่งเพิ่นสิมาให้จะเบิ่งไลฟ์สดให้ข้อยก็เข้า YouTube นี่
แรกว่าอีโมหน่อย
บ่ข้อยย้านบ่มาแล้วข้อยมาแล้ว เมื่อคืนนี้มันมานะพอแปลงมานอนพักผ่อน
แบ่งกันไปเลย
หืม
ไปสูบยา
อยู่ด้านนอก
อยู่รุมพู้นแหละ
เขาบอกว่า อืม ใครอยู่กับปากใครอยู่กับปากเหียนเนาะ ใครบัดอยู่กับปากเหียนเนาะภาษี
เบื่อมันหมายแล้วเนาะ
สมีเสียงไหนที่ตัวใด
บ่ เด้
รู้จัก
อีน้อยหมอ
เด็กก็กำลังไลฟ์สด
มีหวัง
เด้
จะได้จะฟัง
เบิ่ง
ผู้ใดหัวหน้าสนอยหัวหน้าสนอยบ่หัวหน้าหมดเจ้ากัน
ไปโชว์กล่อง
หัวหน้า ผู้ใด หัวหน้าพวกเราน้อย
มันเป็นอย่าง
นี่บอก นี่บอก บ่ผู้ชาย
มันก็มีว่าทั้งหญิงทั้งชาย
ว่าสิมีผมแล้วนี่ <laughs> ผมหญิงผมหญิง อย่าสู้ไปสิก็สิบอกว่าฟังอยู่ เออ สองข่อยเดี๋ยวจะเข้าเบิ่งจะเบิ่งคันคันจะเบิ่งคลิปสอดเด้ออืมจะเข้าเบิ่งดูช่อง มันสิมีวิดีโอยาวตัวนี้วิดีโอยาววิธีการเฮ็ดอาหารให้เด้ของข้อยเบิดนี่ นี่สอดคลิปสั้นคลิปสั้น
อาบแล้วว่าน้ำเนี่ย
คลิปสั้นข้อยจะเบิ่งยอดวิวข้อยหลายๆ
มันทั้งตื่นบ่
ตัวนี้ก็ไลฟ์สดนี่ตัวนี้ก็ไลฟ์สด
สูบยาสมุนไพรกินในที่จะสูบขึ้นก็ได้
ตัวนี้โพสต์ตัวนี้รูปภาพข้อยเอาลงอันนี้กดไลค์ให้ข้อยแหน
สิบูดไปทั้งทั้งที่จะบ่ได้กิน่ยา
อันนี้
อย่างก็ดัง
คือไว้
อ่ะเอาไหม
อืม
ว่าเขามีสิเป็นไม่ได้เป็น ก็คือจะมาก่อนว่าเธอดี
สบายดีเด้อสบายด
เฮ้ยอีหยังน่ะ ตามันีเป็น
ควรต้องเด็กดูที่ช่วยดังแค่บาทดี
กาแฟส่งมันกิน
วิธีเฮ็ดอาหารวิธีเฮ็ดไข่ปรุงวิธีปิ้งปลาเอือบปลาเฮ็ดลงเบิด อี
มี เขาคนซื้อเด็กว่าน่ะ
อ้วนง่าย ฟันว่าน้ำหนักข่อยเขาว่าหกหกสิบสี่โลน้ำหนัก
มันเองจริง
อืม
เออมีโต บ่ทันถึงปีค่ะ
วันแม่แม่พูดว่า
อืมคือไปสามพัน
อีหยังนี่
ไปต้มหมี่ ก็ไลฟ์สดต้มหมี่ของ
เขาเพิ่งเปิดว่ามันมันคือไม้แดงเนี่ยมันคือเขาบอก
มันเป็นนำอินเทอร์เน็ตเราแต่ว่า
บ้านเฮ็ดแต่นี่แหละยิบไทย
เด้ไลฟ์สดอยู่นี่ทันได้ปิด
มันจะ
ไลฟ์สด
สองละ
โอ้ไลฟ์สดอาหารเหรอ
อืม บ่นี่แหละเดี๋ยวนี้นี่ ไลฟ์เป็นชั่วโมง
กินอิหยัง
อืมอืม
นั่นเด็ก จริง สิได้แล้วไปใส่เครื่องบิน ฮะ เมื่อแต่วันนี้
อีหิงนอน ดู แกนอนอีสองคน
เขาก็บ่กิน
อีหิงมันนอน
อะไรนะ โบนัสสิบสามเดือน โบนัสสิบสามเดือน เดียว
ที่ตัวใหญ่เนาะ
เอามา ยัง เอ เอ เอส เอ็ม อาร์
ใช่
เอ เอส เอ็มอาร์
เออร้านทำร้านขึ้นกูแตก ที่บอกมันมาซื้อกีตาร์
โอ้ยยัง
ได้มันมาซื้อกีตาร์ ไปเบิ่งหานดูล้ามันว่าไปเบิ่งน้ำป้านี่น้ำละด่าง
เขาก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แต่ละมื้อเขาก็ไลฟ์สดจั่งซี้
โอ้เบิดหา
ได้เหรอ
เฮ็ดกินเฮ็ดหยังเขาก็ไลฟ์
หานอาหารดีดี
ได้
เอาชั่วโมง
ดูมันกันข่อยมันสี่สิบ
ชั่วโมงเราก็สิบชั่วโมงเราก็ผ่าน
นี่เฮ็ดอีหยังนี่ ทำกับน้ำอีหยัง
ปั่นอันนั้นหั้นเด้
ปันอยู่ใส่ ร้าน
หั้นเด้มาเบิ่งติสิบอก
ได้ที่ได้คน
เห็นแต่ใหญ่ว่าได้ได้สิบพันบ่
สิได้แอป บ่ได้ดอกของข้อยห้าหกสิบสิบที่พู้นข้อยปั่นห้าหกสิบเทื่อยังบ่ถูกพอเทื่อ
หกสิบเดือนนี่ปันฟรีบ่
บ่เราซื้อเลขนี่เราซื้อเลขบิลหนึ่งมันก็ได้เทื่อหนึ่งประมาณนั้น
กูซื้อโศกใช่
ก็ซื้อเลขนำยังบ่
โอ้เขาซื้อผ่านมาหลายเทื่อกับปันได้บ่
อืมนี่มันสิบอกนะ
มันสิมีจักบินนี่
อันนี้วงล้อนี่
โอ้ขอยได้จักขอยได้จักปัน
เจ้าสามสิบเจ็ดเทื่อพู้นเอาปั่น
ปันเท่าไหร่ล่ะ
อันนี้นี่สีส้มนี่จ้ำ
กดใส่ โอ้ที่สมนี่
อืม
แม่น
อันนี้เด้ จ้ำสีส้มเออเดี๋ยวมันก็ปั่นบัดนี้ฮะ
ใส่
มันอยู่ไกล
กูสิได้จักอันบาดนี้
บ่เขาซื้อเลขค่ะบ่
บ่ได้มันโกงกันคันคือตัวนี้มันสี่หมื่นตัวนี้ก็สี่หมื่นเออเออ
อันสามสิบห้าบ่สี่หมื่นสี่หมื่นสี่หมื่นเบิดโอ้ยบ่ตัว
บ่ได้บ่ได้เออแย่ได้ไดมันจะสิบพันเท่านั้น มันคิดตัวเฮานะ
เฮ็ดอิหยังเนี่ย
ปั่นวงล้ออยู่ในอันนั้นแอปโชคชัยแอปซื้อเลข
บ่ได้บ่มาสามสิบสี่ โอ้กูซื้อได้หกสิบเทื่อบ่ได้ปันหกสิบเทื่อ โอ้มันบ่ง่ายบ่แม่นเนาะ หยุดแน่
อืม
อืมปันน้ำแน่
เฮาคือเฮาเฝ้าพี่เฝ้าน้องเฮานี่แหละเฮาก็ไปนั่งอยู่จั่งซั้นแหล้วมัน
ปั่นอีจังบ่ได้ปั่นมันปั่นเอง
บ่มีบ่อนอยู่บ่อนนอน บางคนเขาก็เข้าห้อง ไอ ซี ยู เด้คันเข้าห้อง ไอซี
มันปั่นเองมันเฮากดซื่อๆนะแต่ก็กดนี่นะ
ยู มันมีบ่อน
ไปเที่ยว
กดที่ที่สม
อะไรแบบนี้
ต้นกดได้บ่จักขามันหันต้นมันกด ขนาดกูไปขูดมีก็ยังบ่ได้ก็ คนไปขูดไปหมอไปป่า
อืม กินไปกินมาก็ปวดฮากเนาะขนมหวาน ไปมึงบ่ อืมคันได้ได้หยุดโลดเด้ค่ะ เดี๋ยวเราถูกเลขคันเราถูกเจ็ดแปดร้อยล้านสิเซาบ่มีดอกเทื่อสองถูกเทื่อเดียวหั้นแหละ
อีจัง ของกระเปง
อีทุกอย่างแล้วเลย
นั่น
อืม
เจ้า สองงานก็ได้เบิด
บอกเรื่องกัน
หม้อไฟฟ้าหม้อต้มน้ำกับกับตู้
นี่บอกเรื่องกัน ที่บอกเรื่องกันเด็ก
แจ่ว
อืม คือว่าแค่แน่เลย
ใช้ TikTok ก็บ่เห็นของเขาบ่ ใส่รหัส
ติ๊กตอกถึกแบน
ถูกแบนแล้ว
หัวไปเลย
บ่แม่นเด็กน้อย
สิบ่กินเลย
เราลงคลิปหลายหลายมันเป็นโลดถ้ามีเด็กน้อย
จากมันมาเป็นปืน
เฮ็ดให้ข่อยแหน่ติ
มันสิบ่แพ้ดอก
บ่เฮ็ดบ่ได้ดอกก็ต้องอุทธรณ์ใหม่ใส่มันให้ใส่ถ่ายบัตรประจำตัวประจำตัวอายุบ่ถึงเกณฑ์มันก็บ่ให้เล่น
วันบ่ได้กินหยังก็เป็นปืน
อายุ
เฮ็ด
บ่เฮาซื้อเลขผ่านมามันให้
จะต้องตั๋วอายุมันจั่งสิผ่าน
เออ อายุเออใช่อายุสิบสาม
จัก
ความหมายว่าเฮาซื้อหนึ่ง
บ่แล้วจะ ตั๋วสิบห้าบ่หรือว่าสิบแปด
ให้แน่แล้วมันว่า
เออใช่นะ
แต่มันกินหลาย
โอ้ยเขาสิหามมันได้กูบ่ไปแต่เขาก็ซื้อให้กิน
เออ
บ่ให้
เอาจะแก้ม
ตัวใดตัวใดบ่มันออกเองมันเอาตัวใด
ความหมายว่าสมมุติว่ากูซื้อข้าวเทื่อผ่านมา
เออคืนยาอ้ายที่บังคับ อ้ายมันบังคับ
มันมีสามเทื่อ
เอาเตอ
สร้างใหม่สร้างใหม่
แต่บอกให้จับยาอีน้องกินแน่เออมันแต่แน่เด้
สร้างใหม่เฮ็ด บ่ได้ดอกสร้างใหม่
จานเฮนตี้ไอโฟนวันนี้
อืม iPhone แต่มันใช้บ่ได้มันใช้ยาก
ไอโฟนยังอันนี้
มันบ่มีเบอร์แล้วก็มัน
เปิดรหัสให้แหน่
บ่มีรหัส
เขาก็ บ่ให้มันกินอยู่ตอนหนึ่งมันแพ้ก็เศร้าให้มันกิน
เอา
ง่ายกับสิบค่ะ
ของอีทิ้งเหรอ
เรื่อง
ก็คือของมันอะ
มันบ่ได้ดิ้นดอกมันดิ้นบ่เป็น
มึง
เออ
เปิดให้มันจั่งดิ้นได้
เป็นแผลเด้อสองสามมื้อเป็นเป็นปืนเป็นเบิด
มันอันนั้นต้องไปอัปเดตอยู่ร้านใหม่มันจั่งสิดิ้นได้
เป็นแผล
ยังแปดเทื่อ บ่ได้ดอกว่าเอ้ย
ได้ดอกข้อยแฮ่งหกสิบเทื่อพู้นยังบ่ได้
นอน
สิบพันยังบ่ได้
จะกินมันกิน
เป็นหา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 
เป็นเบิดเป็นมันกินไป บ้านโม ห้าสิบสอง
รู้สึกว่า คับท้องคับท้อง
บ่สำเร็จห้าสิบสองตัว
หาที่สองเสาทางเรือนกู
เทค่ะ
บ่ทันตื่นบ่
เทค่ะ
ตื่นจั่งสิไปซื้อข้าวมาให้เลากิน
ห้าสิบสองสอง
บัดเลาตื่นจั่งไปซื้อข้าวเนาะ ข้าวเปียกเลาซดร้อนร้อน จั่งมีแรง
เนี่ย
เมียเล่าเขา
บ่ได้ดอกนะอย่าฝันหวาน
ยาสา
เอามามาข้อยยืมแหน่สิติดกดติดตามช่องข้อยนี่
โอ้
บังคับอีกเด้อ
เฟซบุ๊กอีบะอีเดียวคือเก่าจะกดแล้วในบักหนึ่ง
เฟซบุ๊กเดียวกัน
อันนั้น YouTube YouTube สิได้ YouTube แม่มันกูคือเฮ็ดบ่เป็นอันนี้วะ โตไวแท้
โทรศัพท์แล้วเป็นบ้า
บ่ข้อยนี่ได้เฮ็ดบ่เป็น
แฟนไปนอนเออแฟนไปเวียน
อืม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 
สิได้ได้
มันมีหวังโหลดเกมเนาะไอโฟน
มีแหล้วเนาะ
โหลดเกมกะฟรีไฟมันโหลดได้อยู่บ่วะบ่ได้บ่ได้
เมื่อว่า
เอ๊ะ
ใช่ได้
อืม
เอ้ามันก็บัญชีเดียวกันของเก่า
เอามาหาแม่มัน
อืม
มันโหลด
ตีตัวนี้มันที่ต่างตัวนี้
อืมบัญชีเดียวกัน
ตัวนี้เดียวตัวบัญชีเดียว เพราะมันเอาของข่อยไปขายมันมาปลูกกับของข่อย
ให้บอกให้จะปลูกเอง บ่ตั้งเพื่อนสนิทมา
ไปหาแม่มันบ่บ่
อืม
เมื่อหาแม่
อันนี้เกมอีหยัง
แม่ก็จอยคนความประหยัดแม่ ว่าสาหูมันคนประหยัดมันกิน บ่กินหยัง สาหู มา
ยังมีสองเจ้าว่าเออ
หือ
มีสองเจ้านำบ่นี่
อืม
แล้วมันเฮ็ดจั่งใดแม่มันคือเข้า YouTube บ่ได้ อัดคลิปเฮ็ดหยัง
บ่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  ย่างไปเป็นไหน ช่วงนี้สิข้านกินสิข้านหา มันอยากมันจ้ามัน มันน่ะไม่เมีย มันอยากแต่
อ้าวมันบ่แม่นอันมันแม่นบ่นี่
กาแฟดำมันน่ะ
ไอโฟนมันคือบ่อยู่เทิงวะมันคือบ่มาอยู่
ดำต้นเขาสำเรามันจะน้ำตาลไป
อีใส่ iPhone แต่น้อยเนาะ อิหยังนี่ถูก อันนี้ยังสิเบากว่า iPhone iPhone มันหนักแต่หน่วยน้อย
คือหวยเสียงบ่ได้โทรศัพท์แม่จ้ะ
บ่จ้า
เขากิน นะกาแฟธรรมดานะแม่
หือ
มีพริกเที่ยวมี
เอ้ยบ่ได้เฮ็ดอิหยังข้อยโชว์อันนี้ซื่อ
อืม
<laughs> เสื้อนี่
วิธีเฮ็ดอาหารข้อยก็มีเบิดแล้ว
แกงหน่อไม้นี่แกงยามใดก็ถือว่าแซ่บยามนั้นเนาะ แกงหน่อไม้ ยายเวียงให้กูเบิ่งก่อน
ต้มข้าว
เมนูข้าวต้มหรือว่าเมนูข้าวต้มจกเนาะ ซึ่ง บ่ให้เรา เบิ่ง คนคือสิได้บ้านก็ยังคนหลายอยู่
โอ้ยนะ
ทำทำ
ขนมเสือ
ทำบ่หลายเขาเหมือนสห หาคนเฮ็ดเสียงตกไปทำ
นะ ตัวนี้วันที่ต่างตัวนี้กับตัวนี้หน่วยเดียวอันเดียวกัน
เกมขอลาได้เหรอ อันชิโมเดนนะ นี่เขามาถ่าย TikTok ก็ได้เขาถ่าย ไอ จี
อืมโอ้ที่ลงไอจีบ่ข้อยก็ตั้งกันแต่ข้อยไปลบทิ้งไอจีก็บ่ได้เล่นเซาเล่น
จะเล่นบ่เป็น
อืมตั้งไว้ซื่อๆแต่เห็น
ฮะ นี่เด้เขาให้มา เขาให้เขาสอนเราแล้วก็กดถ่ายเพลงก็ได้ มีสอง <laughs>
ปกติบ่ได้
เออถามกัน มันดีกว่าต้องการอะไรก็จะออกมา อืม
มืออื่นสะเบิดจะเป็นอิหยัง
ใช่
อืม
น้ำมันจะไปเอาตัวมา
ใส่ถามใคร นางบอกเขาใครว่าถามใคร น่ะ
เพราะว่า
ยังไอแพด
เขาว่าเราบอกเรื่อง หมอ
นานี่แม่กระเท่า
กระเท่ากับคือเรา
ยาโอ้ยาก็เส้นตัวอะไร
ขึ้นตัวบ่ได้
เสี
เราขึ้นตัวบ่ได้
นี่มันจะฟาดหัวบ่จัก
เราเส เราเราเสไปเลย
เสียเลยที่นี่
มีสติ
เล่นตอนข่อย
เนี่ยเขามาสติดีนะ
ปิดเถอะ
ยางยางกับคน
มันไหนสามสิบนาทีก่อน
แล้วคนที่บ่ดี
แล้วก็คนคน
หนึ่งเขาก็ปรุงบ่ได้แม่เสีย
ก็แม่
ขนมเขาไม่ใช่
เบิดแล้ว
เจ็บแม่
มันจะเจอได้กินอันนี้ เสียง
ฮะ
เขาว่าแบบว่า
พี่พาย
ข่อยย้านมื้อนั้นข้อยโทรหาบักหำข้อยย้านลาอั่นพ่อแป้งเลาสิบ่ไหวหั้นนะกับอีน้อย
เราเอาพลังจิตมาใส่ตอนนี้เนาะ
อยากยังไง
ไปมามีแต่ป่องไปบ่ได้
โอ้
อันเดียว
วันว่า
โอ้จับบ่ได้
รับคือ รับคือน้อยไปบ่ได้แล้วไป
โอ้
เราเราว่าบ่ฮอดเลย
เออ
ว่าสีดู
ฟังเห็นอยู่นะ
มันลงคือแบบว่าลงจังว่ามานั่ง
เอามาใส่หมอเอามาใส่เลย
นอน
เอา
กินเด้อน้องคนนั้น
เอามาเพื่อนสามสิบ
อืม
เพราะว่า
ผมก็ฟูฟู หน้าก็มีแต่แต่สิวเนาะ <laughs>
เอาตัวหยาหอมา ยาเลย แต่ว่าคนนั้นเขามาหาคนที่
เออหาตัวนั่งนี่นะ
ผู้ใด อีนางน่ะอีถึงบ่ได้อีหลง
นั่งนี่ก็อยู่
อีหลงบ่จ้า
จักจะว่าอีนางจักนางใด
นั่งนี่ไงพอ
อืม
ได้
โอ
หัว้
เอิ้นคือกันบ่
เออเอื้อนหาเอื้อยน้องบ่ทุก
เบิด
อืมเอื้อยน้องเพิ่น
คน
แบบเป็นมา
อืม
คือว่าเพิ่นสิจื่อแต่สาวสาว
เออแบบเป็นว่าหมอ เราสิเสียเราไปแต่แต่เรามาหมอ โอ้ยมาอยู่กับเมียนะเมียใส่บ่ได้
ตอนนั้นแหละ
ว่าเลยบอกเออให้อยู่บนอีเสีย
อืม
หานางว่าเลย
ผม สลับ